เป็นไรบ้าง
ขับแล้วมันกระตุกครับตอนเช้าควันขาว
ตอนเช้าควันขาว
ไอ้ควันขาวผมไม่แน่ใจว่ามันจะหายหรือเปล่านะ แต่ไอ้กระตุกความแรงแล้วก็ไอ้ที่ไม่เป็นสองจังหวะหายแน่นอน รีมานานยัง
รีมา3 เดือนครับ
เป็นไรบ้าง
ขับแล้วมันกระตุกครับตอนเช้าควันขาว
ตอนเช้าควันขาว
ไอ้ควันขาวผมไม่แน่ใจว่ามันจะหายหรือเปล่านะ แต่ไอ้กระตุกความแรงแล้วก็ไอ้ที่ไม่เป็นสองจังหวะหายแน่นอน ตอนนี้มีอาการที่แบบ ปื๊ดเป็นไหมแบบเหมือนมีสองจังหวะ เหมือนวาล์วเปิดอะแบบปื๊ดอยู่ดีก็มา เป็นไหม
เป็น
อะไรนะครับ
แบบปื๊ดแบบอยู่ดีๆมันก็มา
แล้วก็ซัดเต็มๆไม่ค่อยแรง
ใช่
เหมือนจะวอดหาย
ใช่ครับ
คือเหมือนน้ำมันขึ้นไม่ทัน แล้วก็คันเร่งไม่ค่อยไวเท่าไหร่
ไม่ไว
หัวเกียร์ก็ยัง drop อยู่ นี่แก้หมดเลยเดี๋ยวให้ลองดูว่าดีขึ้นเปล่า
ดีขึ้นก็จูนใหม่
นี่จูนใหม่หมดแล้วแต่ว่าให้ลองก่อนถ้าไม่ดีก็ใส่อันเดิมแต่ผมมั่นใจว่าดีกว่าเดิมเยอะ ให้ลองก่อน
ไอ้ที่ควันขาวแล้วก็กระตุกนี่เขาบอกเป็นที่หัวฉีด
ก็ใส่จูนมือเปล่า
ไม่ครับ
ถ้าโชคดี ควันขาวหายด้วย อย่างที่บอกถ้าโชคดีควันหายด้วยเพราะว่ามันมีบางอันที่เขาจูนมาแล้วผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมก็คืนค่าเดิมไปให้ เพราะบางอันไปจูนไปโดนมันนิดเดียวมันก็ทำให้มีอาการ อันไหนที่ผมไม่เคยยุ่งไม่เคยจูนผมก็คืนเดิมให้หมดเลย แก้ให้คิดว่าน่าจะหายหมด แต่ถ้ายังมีควันขาวอยู่ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีอาจจะเป็นที่แหวนร่องหัวฉีดเป็นที่อะไรแบบเนี้ย
แต่ผมไปเช็คหัวฉีดมาแล้วนะครับ
ก่อน เป็นไงบ้าง
เขาบอกปกติครับ
แล้วก่อน remap เป็นไหม
ไม่เป็นเพิ่งมาเป็นเพิ่ง3 เดือนไปรีได้3 เดือนก็เป็น
อ๋อแต่รีมาแรกๆไม่เป็น
ไม่เป็นครับ
แล้วเวลาเช็คหัวฉีดเขาเช็คไงเสียบเครื่องดู
ไม่รู้เหมือนกันว่าผมไม่ได้เอาไปเช็คนะเอาไปเช็ค
คือถ้า remap แล้วเป็นเลยโอเคเป็นที่ remap แต่ถ้ารีไปแล้ว3 เดือนค่อยเป็นผมคิดว่าไม่ใช่ น่าจะเป็นที่แหวนรองหัวฉีดอะไรพวกนี้มากกว่า หรือน้ำมันค้างเพราะเขาจูนน้ำมันเยอะมากเลยนะจูนยกเยอะมากพอเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้เป็นเหตุผลที่อธิบายยากหน่อย คือเขาจูนน้ำมันเยอะคือไม่ได้เยอะหมายความว่าแบบควันท่วมนะไอผมไม่รู้ว่าควันท่วมหรือเปล่าแต่ที่รู้ว่าเขาจูนน้ำมันมาแบบว่า ช่วงต้นๆก็จูนเยอะ คราวนี้มันก็มีส่วนที่ทำให้เผาไหม้ไม่หมดแล้วยิ่งมาเจอกับอาการที่ว่าเหมือนน้ำมันขึ้นไม่ทันอีกวอดอ่ะ คือรถเหยียบไม่ไปอ่ะแล้วก็น้ำมันเยอะปุ๊บมันก็ค้างอยู่บนหัวลูกสูบ บางทีเราดับรถเลยเราไม่ได้ปล่อยสตาร์ททิ้งไว้พอดับรถเลยปุ๊บน้ำมันยังค้างอยู่พอสตาร์ทใหม่ปุ๊บมันก็เผาไหม้อันนั้นเป็นควันออกมาพอหายไปก็หมดแล้วก็หมด ก็เลยเป็นตอนเครื่องเย็น มันก็มีสันนิษฐานหลายอย่างถ้าอยากลองให้ชัวร์ ขับถึงบ้านอย่าเพิ่งดับรถรอสักพักใหญ่ๆ สัก10 นาที15 นาที แล้วก็ดับรถแล้วดูดิจะเป็นอีกไหมแค่นั้นเอง แต่ผมว่าหายนะ หายไม่หายก็พิมพ์มาบอกในเฟซก็ได้เดี๋ยวทักข้อความไว้
ผมโทรหาเขาไม่รับอะครับ
โทรมาตอนไหนอะ
โอ้โทรหลายสายอยู่ครับ
วันนี้หรือวันไหน
วันนี้ครับ
วันนี้ครับตอนช่วงเช้า
เหรอ โอ้ช่วงเช้า
ครั้งแรกนึกว่าจะเป็นหัวฉีดว่าจะมาเปลี่ยนหัวฉีด
ไม่
จับ GPS มามันไปตรงตกอยู่ร้านตรงเลย
อ๋อนี่คือ ตั้งใจจะเปลี่ยนหัวฉีดอ๋อที่น้องบอกจะเปลี่ยนหัวฉีดนะไม่ใช่แล้ว
ใช่ครับ
เอาแล้วทำไมเราถึงจะเปลี่ยนหัวฉีดในเมื่อเราบอกว่าไปเช็คแล้วเขาบอกไม่เสีย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
มาปิดฝาโปร่งเลย เมื่อกี้ใครขับเนี่ย จำหน้าไม่ได้ เหมือนกันซะ ยังเดี๋ยวไปลองอีกรอบนึง ยังไม่รู้เลยว่าหายเปล่าจะเสียตังค์แล้วเหรอ ขอแกะส้มแป๊บเดียว หายแน่นอน ความรู้สึกแรกที่รับได้ คันเร่งเบา
ครับใช่ครับ
กว่าเมื่อกี้อีก
ใช่ครับ
ยังไม่ขยับเลยรู้เหรอ
เนี่ยเบากว่าเมื่อกี้มันยังกดต้องกดนิดนึงครับ
นั่นแหละ ติดเท้าเลยนะ
เหมือนกล่องพ่วงเลยครับ
เดี๋ยวขึ้นนี่เลย
อันนี้ขึ้นได้ครับ
ขึ้นแล้ว
รถสูง
โอ้โอ้ กระจกอันนี้แม่งโคตรใสเลย ผมคิดว่าหายทุกอาการเลยตอนนี้ ใช่ป่ะ เบาด้วยคันเร่ง ในซอยขับเบาๆก่อน ผ่อนขนาดนี้จะให้เป็นให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ลองดูมันจะเป็น
ไม่เป็นแล้ว เสียตังค์แล้วจะมาเป็นได้ยังไงแล้ว เกือบต้องเปลี่ยนหัวฉีดแล้วไหม
ใช่ครับครั้งแรกถ้าไม่หายผมจะเปลี่ยนหัวฉีดเลย
นี่ถ้าเปลี่ยนไปถ้าวันนี้ผมเปลี่ยนให้ไปก็ไม่หายอยู่ดีอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ย
น่าจะไม่หาย
ดูงี้ผมน่าเปลี่ยนหัวฉีดว่ะแล้วก็ได้มาแก้ต่อผมได้ โอ้ยผมได้3อย่างเลยนะสองสามอย่างเลยนะ โอ้โหไง คนละคันเลย
ราคา
ผมไม่ได้จูนอะไรเพิ่มเลยนะ
ราคากับตอนมานะครับเนี่ย
ไอตอนมา
ตอนมาเนี่ยครับกระตุกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยครับตอนผมอะขับมา
นี่คนละคันเลย แล้วจากรอบเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้จูนอะไรเพิ่มนะผมแค่แก้อย่างที่บอกอย่างที่เห็นเมื่อกี้
ใช่
นั่นแหละ อย่าไปบอกใครนะเป็นสูตรผมนะ
ครับ
กลับรถเลยเสร็จแล้ว จากรอบเมื่อกี้ก็ต่างกันเยอะถูกป่ะ รอบเมื่อกี้ก็ดีกว่าเดิมแล้วรอบนี้ดีกว่าอีก
ได้ดีกว่า ถ้าไม่หายจะเปลี่ยนหัวฉีดแล้วครั้งแรก
ไปเลย
นึกว่า GPX จะใส่ได้ใส่ไม่ได้ครับ
ใส่ได้ อ่ะกดเต็มๆไปเลย
ได้ก็เดิมเยอะ
โอ้ ดีกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
ใช่
เรียบร้อยกลับบ้านแบบสบายใจหน่อย น้ำไม่บ่นละ
เอามาจากโคราชเลยนะครับเนี่ยคันนี้
โอ้อ๋อน้าอยู่ที่โคราช
ใช่ครับเอารถขึ้นมาเลยจากโคราชเลยครับ
แต่เราอยู่พัฒนาการ
ใช่
น้าเขา ดูผมหรือว่าเราดูผมมาเนี่ย
ผมครับผมติดตามมานานแล้วครับแต่ยังไม่ได้มาทำสักทีผมไม่รู้จักเส้นนี้เพราะแล้วคราวนี้ผมเปลี่ยนที่ทำงานก็เลยรู้จักครับ
อ๋อ เอาแล้วเราบอก
มาทำงานแถวมีนบุรีเนี่ยผมก็เลยรู้จัก
อ๋อ อ๋อทำอะไรเนี่ยปกติทำอะไรกัน
ก็เป็นช่างเหมือนกันครับ
ช่างทำอะไรอ่ะ
ก็พวกเครื่องอะไรเนี่ยครับทั่วไปครับแต่ว่าอาจจะเป็นรถเดิมๆพวก10
เหรอ
ลง10 ล้ออย่างเงี้ย
โอ้ เลย
ความสัมพันธ์มักมากับผลประโยชน์